นี่ใครเคยประสบปัญหานี้บ้างครับ สายตาไม่สู้แดดครับ เวลาออกแดดแล้วมันอย่างเงี้ย จริงๆนะมันจ้าจริงๆตามต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลย มันทำให้เราดูเสียบุคลิกเห็นไหม นี่ทางออกของผมคือ แพตตี้นี่ไง นี่ แว่นสายตาครับผมเลนส์ออโต้2สีนะครับ ออกแดดเมื่อไหร่เปลี่ยนสีเป็นสีเทาเมื่อนั้น อันนี้คือ gray ฮะเลนส์ gray เลนส์ gray นะ มันจะมีทั้ง gray และ brown นะตอนนี้ผมสั่งซื้อมาเป็นเลนส์ gray ราคาหลักสิบครับไม่ถึงร้อยนี่เป็นไง แจ๋ววะ ออกแดดนี่เปลี่ยนสีเลยทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็น ทางออกสำหรับการดูแลสายตานะแล้วก็เป็นทั้งเลนส์สายตานะฮะเป็นทั้งเลนส์กันแดดได้ด้วยเพราะมันเปลี่ยนสีได้ฮะออกแดดเห็นไหม สังเกตเห็นไหม หลักสิบไม่ถึงร้อยนี่65 บาทเห็นไหม ขาก็เป็นขาแบบซิลิโคนนะฮะยืดหยุ่นได้เป็นขาถ่างออกได้นะมันเป็นสปริง สังเกตดูเห็นปะ ใช้งานไม่มีปัญหาครับไม่ต้องกลัวชำรุดกลัวพังราคาหลักสิบจะซื้อกี่อันก็ได้เป็นไง เห็นไหม เดี๋ยวออกแดดให้ดูว่ามันสู้แดดแค่ไหน นี่นะครับ ใช้งานได้ดีเลนส์ multi-coat นะครับเป็น coat ป้องกัน สายตาเห็นไหม ไม่ต้องหยีตาให้มันลำบากบักยากเย็นแล้วเห็นไหม ใช้ได้ไหม เห็นไหมสังเกตดูนะฮะเลนส์เห็นไหม สังเกตดูเงาเห็นเงาไหมครับนั่นคือเลนส์ออโต้มันเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะถ้าเป็นเลนส์ใสๆมันจะมองทะลุผ่านได้เลย สังเกตไหมฮะ multi-coat multi-coat ดูอย่างไรนะครับก็คือเป็นการ coat ผิวเลนส์เพื่อป้องกันแสงสะท้อน ป้องกันสายตาของเรานั่นเองนะครับก็คือถ้าไปเจอเลนส์ที่ไม่มีการ coat ผิวไว้ให้เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ใสๆพอเลนส์ใสๆถ้ามองไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีไฟมีแสงอะไรอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันจะมาสะท้อนในตัวเลนส์แล้วมันก็แยงเข้าตาเรา มันทำให้เราตาเราเริ่มเมื่อยเริ่มล้ามันจะพร่ามัวนะถ้าไปส่องกับแสงแดดแสงสะท้อนจากไฟนะคุณก็จะเห็นเลยว่า multi-coat มันเป็นลักษณะไหนมันจะออกสี เขียวๆเหลือบๆเขียวๆประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วแต่ชนิดของเลนส์ว่าเป็นเลนส์ blue นะครับ เป็นเลนส์ เลนส์สีอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นสีก็เป็นสีน้ำตาลสีเทาสีแดงสีดำอะไรเงี้ยครับแต่นี่เป็นเลนส์ออโต้ก็คือสามารถปรับแสงได้เวลาออกแดด อันนี้ เลนส์ออโต้ตัวนี้เป็นเลนส์ gray นะนั่นก็คือเทานั่นเองนะมันจะมี gray และมี brown นะ brown ก็น้ำตาลไปเข้าบ้านเรา นี่พ่อจ๋ารีวิวนะมีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวช่วยอันนี้ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันแต่ว่าซื้อมาก่อนหน้านะผมซื้อมา2ตัวนะครับ ซึ่งเราก็ไปเปลี่ยนทรงนะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสไตล์เวลาเราใช้งานนะครับแหมอันนี้ก็ทรงดูดีเลยดูโอเคอ่ะอันนี้ดูแบบ ดูมาดดีนะอันนี้ทรงสปอร์ตนะฮะ อันนี้ทรงแบบว่ายังไง อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะออกแดดเปลี่ยนสีเหมือนกัน สังเกตที่เงาเห็นไหมฮะ นี่เช็คง่ายๆเลย เวลาแสงแดดผ่านเลนส์ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนสีให้เรานะฮะ หลักสิบไม่ถึงร้อยคุ้มนะคุ้มมากเลยอะถึงรวมส่งก็ยังไม่ถึงร้อยอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าสนจิตสนใจก็กดได้เลยตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือนะครับ ขอบคุณครับ